แต่ผู้ชายคนนี้มีเรื่องเล่ามีชีวิตอีกเยอะทีเดียวที่เราอยากจะรู้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไลฟ์สไตล์นอกเหนือจากเป็นนักการเมืองนอกเหนือจากเป็นนักเขียนแล้วเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดมีเวลาว่างยังชอบทำอะไรอีกแล้วนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดพูดถึงนักการเมืองในซอยราชครูคุณปองพลถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสุภาพบุรุษทางการเมืองแห่งซอยราชครูซอยนี้มีเรื่องเล่าอะไรที่น่าสนใจบ้างช่วงนี้มาคุยกันค่ะสวัสดีค่ะคุณปองพลคะ
เออ สวัสดีครับคุณนัท
อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ชีวิตของคุณปองพลยังมีอีกเยอะน่าสนใจมากแต่ถามก่อนว่าถ้าเกิดไม่ทำการเมืองทุกวันนี้เนี่ยทำอะไรอีกบ้างคะ
เออจะใช้คำว่าถ้าเผื่อไม่ทำการเมืองผมไม่ทำจริงๆ
พอไม่ทำแล้วจริงๆ
<laughs> เพราะว่าเออคือเรารู้ว่าชีวิตนักการเมืองเนี่ยนะ มันต้องมีปัจจัยต้องมีความพร้อม
ค่ะ
นะแล้วที่สำคัญก็คือ <coughs> ขอโทษเอ่อร่างกาย
ค่ะ
เพราะว่าสมบุกสมบันนะคนเป็นนักการเมืองเนี่ย
ค่ะ
โหต้องไปงานเช้าเช้าตื่นมาเนี่ยหกโมงเช้าคนนั่งหน้าบ้านเต็มแล้วก็ต้องคุยกับเขาเสร็จแล้วก็ออกไปเยี่ยมนะแล้วเวลาเราไปเยี่ยมแต่ละแห่งเนี่ยมีแต่ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ปัญหานะฮะเราก็ต้องไปช่วยคิดเออปัญหานี้จะแก้ยังไงต่างๆนะพอเย็น
ค่ะใช่
มีงานก็ต้องไปงานตามประเพณีงานแต่งงานงานศพงานบวชงานสารพัดงานงานวันเกิดก็ต้องไปสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เรารู้จักนะก็ต้องไปเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีเสาร์อาทิตย์ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งเป็นวันทำงานหนักที่สุด นะนี่คือ ความเป็นนักการเมืองเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผมก็ต้องยอมยอมรับตัวเอง
ค่ะ
เมื่ออยู่ในวัยหนึ่ง และไม่สามารถจะเดินลุย ไล่ข้าวโพดเป็นกิโลกิโลไปนะฮะหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะเดินตากแดดต่างๆมันก็ต้องเอ่อรู้ ข้อจำกัดของตัวเอง นะผมถึง
ค่ะ
ตั้ง คติพจน์ของตัวเองไว้ตลอดว่าผมไม่ให้การเมืองเป็นเจ้าชีวิต
อืมลึกซึ้งมากสำหรับคำนี้
ใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยไม่ได้ฉันจะต้องเล่นการเมืองใช้คำว่าเล่นการเมืองอยู่ในการเมืองสำหรับผมนี่ผมหยุดแล้วผมมีอย่างอื่นทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะหยุดไม่ใช่ว่า อยู่เฉยๆ
ค่ะนิดนึงนะคะคือที่เมื่อสักครู่นี้นะบอกว่าไม่ทำการเมืองแล้วเนี่ยเอาจริงๆคือบางคนยังเกิดความรู้สึกว่าคุณปองพลอาจจะทำการเมืองผ่านคุณปรพลไง
อ๋อก็มันของธรรมดาพ่อลูกใช่ไหมอย่างเขาจะปรึกษาเรื่องการเมืองเขาจะไปปรึกษาใครก็ต้องมาคุยกับผมใช่ไหมครับและนอกจากนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขตเลือกตั้งของผมก็เดี๋ยวนี้คือเขตเลือกตั้งของปรพล
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็ต้องมาคุยกับผมคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็สถานที่ควรจะพัฒนายังไงแล้วก็คุยกันธรรมดาแต่ผมไม่เกี่ยวโดยตรงแต่ให้คำแนะนำได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็ยินดีนะเพราะว่าก็แน่นอน เราหวังดีนะครับมีอะไรก็จะแนะนำเขานะ
ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดคุณปองพลเป็นสสตั้งแต่สองหกไหมคะสองหกไหมสองห้าสองหก
ในในหลายเรื่อง อ่า ใช่
สระบุรีตอนนั้น
ใช่
นะคะแล้วอย่างที่นัดถามอะค่ะ
อ่า
ไม่ยุ่งการเมือง แล้วชีวิตตอนเนี้ย แบ่งเวลาให้กับอะไรบ้าง
คือ ผมมีตำแหน่งเป็น ประธานกรรมการบริษัท ที ที แอล อุตสาหกรรมจำกัด
ค่ะ
ซึ่งรับช่วงต่อจากท่านประมาณ นะครับ บริษัทนี้เนี่ยเราทำสิ่งทอ
ค่ะ
เดิมคือไทเทยินชื่อเดิมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น
ค่ะ
ที ที แอล อุตสาหกรรมนะครับ ก็ทำสิ่งทอมา เพราะท่านประมาณตอนนั้นท่านก็อายุมาก
ค่ะ
ท่านก็ให้ผมทำก็เหมือนในนี้หลายเรื่องผมก็ให้ปรพลทำแล้วก็ถ่ายทอดเป็นรุ่นๆไป อีกด้านหนึ่งผมทำรายการโทรทัศน์ ทำสารคดีโทรทัศน์ ชื่อรายการสุดล่าฟ้าเขียว
ค่ะ
ทำมาปีที่สิบหก นะกับช่องสามทำมาตลอด คือเราเริ่มจากการทำรายการเกี่ยวกับมรดกโลก
ค่ะ
ทั่วโลกเลยนะมรดกโลกก็มีทั้ง มรดกโลกทางวัฒนธรรม และทางธรรมชาติ แล้วก็ ขึ้นทะเบียนโดยองค์การยูเนสโกนะแล้วผมก็ เขียนสคริปต์เอง แล้วก็ร่วมไปคณะถ่ายทำผมไปด้วยทุกอัน
เพราะเป็นคนชอบเที่ยวถึงทำรายการแบบนี้
ก็ด้วยนะฮะก็เดินทางไปต่างประเทศแล้ว ผมชอบถ่ายภาพ
ค่ะ
ผมถ่ายภาพสัตว์ป่าที่เป็นงานอดิเรกนะแล้วไปก็ทำงานคู่กับทีมงานของผม
ค่ะ
ผมมีช่างภาพวิดีโอ นะ ถ่ายภาพวิดีโอผมถ่ายภาพนิ่งเพราะเวลาเรามาออกรายการเนี่ยต้องใช้สองอย่างเนี่ยประกอบกัน
ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ย เรามีเรื่องราว แต่ว่าวิดีโอมีน้อยเพราะโอกาสที่จะถ่ายสัตว์ป่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เหมือนกับมาโพสต์
ใช่ค่ะ
บางทีถ่ายได้สามสิบวิเงี้ยไปละ
ค่ะ บางทีเขาต้องตั้ง time lapse ไง
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามันทำเพราะฉะนั้นผมก็มีภาพนิ่ง
ค่ะ
เอาแทนวิดีโอ
ค่ะ
แล้วก็ต้องประกอบกันไงต้องช่วยกันเนี่ยแล้วก็ทำอย่างนี้มา ก็อย่างที่ผมเรียนอ่ะสิบหกปี แต่แปดปีหลังเนี่ยผมมาเน้นที่สัตว์ป่า
ค่ะ
เป็นหลัก นะมาติดใจเรื่องสัตว์ป่าสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ออกไป
เสน่ห์เขาคืออะไรเหรอคะ
เขามีชีวิต นะสัตว์ป่าเนี่ย เขามีชีวิตเหมือนเราเลยนะ โอ้พอได้ไปสัมผัสเขาใกล้ชิดเนี่ย นกปลาเขาเขามีชีวิตมีครอบครัวเขา
ค่ะ
นะไปดำน้ำเนี่ย ปลาเนี่ยว่ายเป็นคู่ๆนะฮะ
ค่ะ
โอ้แล้วสวยงามมากธรรมชาติสร้างมานี่ สีสันเนี่ยโอ้ ศิลปินนะก็ให้สีไม่ไม่เท่าธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
นกก็มีคู่ ทุกอย่างเขามีคู่เขาหมด
แหม เวลาคุณปองพลไปเจอเจอแต่เขาอยู่กันเป็นคู่ใช่ไหมคะเวลานัดเจอนี่เจอแต่ตัวเดี่ยวๆทั้งนั้นเลย
<laughs> เขาไม่เรียกเขาตัวนี่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ก็เนี่ยแล้วเขามีครอบครัวแล้วทำให้ผมเนี่ยชอบศึกษา นะเขามีชีวิตของเขาก็มีครอบครัวเขาแบ่งหน้าที่กันต่างๆนะฮะ
ค่ะ
อย่างไปเห็นศึกษาอย่างสิงโตเงี้ย
ค่ะ
บางคนบอกว่าสิงโตตัวผู้มันขี้เกียจเงี้ยเห็นมันนอนทั้งวันเลย
ค่ะ
นะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พอเย็นเนี่ยนะย่ำค่ำปั๊บเนี่ยเขาเริ่มออกตรวจ อาณาเขตเขา
ตรวจความเรียบร้อยความปลอดภัย
เดินไปเป็นกิโลกิโลนะดูที่ว่ามีตัวผู้อื่นเข้ามา รุกรานไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาเฝ้าอาณาเขต เพราะกลางวันเนี่ยเขานอนเพราะกลางคืนเขาทำงานในคืนนี่นะเขามีชีวิตนะแล้วตัวเมียเป็นตัวล่า
ค่ะ ค่ะ
ออกล่าสัตว์แต่ได้เหยื่อมาแล้วเนี่ยตัวผู้กินก่อน
ค่ะ ต้องกินก่อนใช่
เนี่ยคือเนี่ยเราศึกษาแล้วมีอีกมากมายเลยไปเจอสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะ ไม่เหมือนกันก็ทำให้โอ้เราได้สัจธรรมของชีวิตเหมือนกัน นะครับก็ นั่นก็เป็นอันที่ทำงานที่สองงานคือเขียนหนังสือ
ค่ะ
ผมเขียนนวนิยายเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ก็เขียนมา ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะแต่ผมเริ่มเขียนภาษาอังกฤษก่อน
ค่ะ
ก็ใช้นามปากกาว่า Paul Adirex เพราะว่าผมต้องการจะให้ คนต่างชาติได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองไทย
ค่ะ
เพราะเรื่องที่ผมเขียนเนี่ยเกี่ยวกับประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะส่วนใหญ่ก็เป็นแนวแอคชั่น นะนิยายบูต่างๆลึกลับต่างๆพวกนี้นะฮะผมก็ทำแล้วผมก็เขียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ตอนแรกนะผมเขียนภาษาอังกฤษและให้คนแปลเป็นไทย ตอนหลังผมเขียนทั้งสอง ภาษาเลยเขียนอังกฤษก่อนแล้วมาเขียนไทยหรือสลับกัน
ค่ะ
นะอันนี้เป็นความเพลิดเพลิน
กี่เล่มแล้วคะจนถึงตอนนี้
ก็ <coughs> ถ้าภาษาอังกฤษหกเล่มภาษาไทยหกเล่มเหมือนกัน
ค่ะเล่มที่รักที่สุด
ทุกเล่ม เพราะว่า <coughs> การเขียนนิยายเนี่ยนะ ต้องเขียนหนึ่งคือเขียนกับสิ่งที่เรารู้ดีที่สุด
ค่ะ
และเราสนใจมากที่สุด
ต้องศึกษาทำการบ้านหนักมากใช่ไหมคะ
โอ้ยอ่านหนังสือหลายเล่มก็จะเขียนหนังสือออกมาได้เล่มหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องค้นคว้านะต้องค้นคว้าต้องมีข้อมูลที่แม่นยำข้อเท็จจริงผิดพลาดไม่ได้
ค่ะ
นะโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปขายต่างประเทศเนี่ยเขาจะดูเรื่องพวกนี้
อืม
ผู้อ่านเนี่ยเขาจะพิถีพิถันนะฮะ
ค่ะ
ผมก็เนี่ยก็ทำก็เขียนแล้วผมมีพล็อตในหัวแยะ มี มีพล็อตแล้วก็มาทำเป็นเรื่องเป็นอะไรก็เขียน
ค่ะคนอ่านหนังสือที่ใช้นามปากกาว่า Paul Adirex อ่านจบจะได้อะไรจากหนังสือแต่ละเล่มบ้าง
คือที่ผมเรียนแล้วไงว่าผมเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
หรือห่างไกลอย่างผมเขียนโทษซูเปอร์ฮีโร่ Chameleon Man เกี่ยวกับมาดากัสการ์
ค่ะ
อยู่เนี่ยที่แอฟริกาเนี่ย อันเนี้ยคนก็ได้ข้อมูล เพราะมันจะต้องมีเรื่องราว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรื่องปัจจุบันที่ผมกำลังเขียนอยู่เนี่ยผมเขียนเรื่องกาลาปากอส
ค่ะ
ซึ่งเป็นหมู่เกาะอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ไปทาง อเมริกาใต้นะครับ
ค่ะ
กาลาปากอสเนี่ย มีสัตว์หลายชนิดซึ่งที่อื่นไม่มี แปลกมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วเป็นถิ่นอาศัยของเต่าบกยักษ์
ค่ะ
นะอายุเต่าบกยักษ์เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องผมเนี่ยผมดำเนินเรื่องโดยผม สร้างเต่าบกยักษ์เป็นตัวละครหลักเป็นคนเล่าเรื่อง
ค่ะ
เพราะเขาอายุยืนนะเขาจะเล่าให้ฟังถึง
ที่เขาเคยเห็นมาเป็นยังไงจนถึงปัจจุบันค่ะ
ใช่ว่าเพื่อนร่วมเกาะเขาเนี่ยชนิดอะไรเป็นอะไรมีเหตุอะไรมีเกร็ดมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมทำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ย้อนหลังไปว่าแต่ก่อนไม่มีมนุษย์มาเลยเขาไม่เคยเจอมนุษย์ ตอนหลังมาเจอมนุษย์ครั้งแรกในในรูปของโจรสลัด
ค่ะ
มา มาเอาน้ำจืดเสร็จแล้วก็มาเอาเต่าเนี่ย
ค่ะ
ไปเป็นอาหารบนเรือ ไปเนี่ยแล้วพวกนี้ก็ต่อสู้กับโจรสลัด เนี่ยผมก็สร้างเป็นเรื่องขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่ากาลาปากอสเนี่ยผมไปมาแล้วสามครั้งนะ
ค่ะ
ทุกแห่งเนี่ย ผมผมต้องไปไม่งั้นจะอธิบาย ไม่สมจริง
ไม่เห็นภาพ
ใช่
ค่ะ
ไม่สมจริง
แล้ว ที่เราคุยกันหนังสือก็มีตั้งหลายเล่มแล้วนวนิยายด้วย ถ้าจะนำมาเป็นบทละครมาสร้างละครสักเรื่องหนึ่งนะเวลานี้จริงๆอยากให้หยิบเรื่องไหนมาสร้าง
ก็มีผู้หยิบไปแล้วคือเรื่องแม่โขง
ค่ะ
นะเป็นหนังสือเรื่องที่สองของผม
ค่ะ
นะก็เกี่ยวกับพญานาคที่แม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทางช่องเจ็ดเมื่อสิบหกปีที่แล้วเคยนำไปสร้างเป็นละครทีวี
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะนี้ช่องเจ็ดก็กลับจะมาเอาเรื่องนี้ไปรีเมค นะไปทำเป็นละครทีวีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากแม่โขงล่ะคะยังมีเรื่องไหนที่อยากจะให้เขาหยิบมาเป็นละครไหมมาทำละคร
ก็ตอนนี้ที่เสนอไปก็มีเรื่องโจรสลัดแห่งตะลุเตา นะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงก่อนและระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง นะเนี่ยก็เกี่ยวกับ
ค่ะ
เกาะตะลุเตาซึ่ง ที่นั้นนะเคยเป็นที่คุมขังนักโทษ อุกฉกรรจ์ สามพัน คนนะอยู่บนนั้นนะฮะระหว่างสงครามก็ขาดแคลนอาหารกับยารักษาโรคก็เลยกลายต้องเป็นโจรสลัดไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
<coughs> นี่ก็เสนอไปว่า ทางช่องเจ็ดเขาจะสนใจไหมอะไรเงี้ย
ถึงขั้นวางตัวเราด้วยว่าอยากจะได้ใครเป็นนางเอกหรือเปล่า
อ๋อแม่ยัง เมื่อกี้คุยกันถึงเรื่อง
<laughs>
เพราะตามปกติ
ค่ะ
คือ แต่ผมต้องชมอย่างนึงนะ ผมพูดถึงเรื่องหนังไทยละครไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
ผู้แสดงของเราเนี่ย พัฒนาขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะผมใช้คำว่าระดับนานาชาติได้ ก็มีหลายคนที่ถูกท้าทายไปเล่นหนังฮอลลีวูดบ้างต่างๆ
ค่ะ
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะ แม้กระทั่งในฮอลลีวูดก็มีการแบ่งนะ แบ่งชนชั้นแบ่งผิวสีแบ่งอะไรเงี้ยต่างๆนะผู้หญิงเอเชียเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักก็มีบ้างแต่น้อย
ค่ะค่ะ ค่ะ
น้อยคน
ค่ะ
นะแล้วของเราขนาดนี้เนี่ย เรามีนักแสดงซึ่งมีลูกเป็นลูกครึ่งขอโทษ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ ต่างชาติบางอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็ดี
ค่ะ
นะอันนี้ก็หนึ่งสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้สามารถเข้าไปในฮอลลีวูดได้ นะได้ง่ายเพราะเขาพูดภาษาได้นะฮะแล้วก็การแสดงก็
ค่ะ
เก่งขึ้นต่างๆอันนี้ก็ต้องต้องต้องชมนะฮะ
ค่ะถือว่ามากฝีมือนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่มีศักยภาพสูงขนาดนี้
ใช่
นี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองที่คุยกันเรื่องของไลฟ์สไตล์ นอกเหนือจากการเมืองคุณปองพลก็ทำหลายอย่างอย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้ แต่เราย้ำไว้แล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นรายการนะคะว่า คุณปองพลถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสุภาพบุรุษทางการเมืองแห่งซอยราชครู เอาเข้าจริงๆนับกันอะ
อืม
สุภาพบุรุษทางการเมืองแห่งซอยราชครูมีใครบ้าง แล้วแต่ละคนมีความเด่นเหมือนต่างกัน